สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์แรมแปดค่ำเดือนสามปีขานนะครับสีที่ใช้เสริมดวงทางด้านโชคลาภนะครับวันนี้จะเป็นสีม่วงนะครับสีที่ใช้อุปถัมภ์จะเป็น สีฟ้านะครับเรามาใช้ไพ่ชุดนี้นะครับในการเช็คพลังงานไพ่ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ The Neo Rider Collection Tarot นะครับ ว่าดวงคุณจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับคนที่ชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกหรือเพิ่งได้เจอกันนะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่านะคุณจะได้ไม่พลาดดวงรายวันในทุกๆวันที่อาจารย์อัพลงนะครับ ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพิเศษนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับอาจารย์จะเปิดไพ่ยิปซีแห่งความรักให้กับคุณนะครับ ในราคาพิเศษก็คือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์นะครับเข้าไปโอนเงินจองคิวเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยครับคนที่ชมทาง YouTube คุณแตะลิงก์ตรงที่ใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวที่ inbox ของหน้าเพจเอาไว้ได้เลยครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะให้ใช้จิตของเรานะครับ สื่อกับครูบาอาจารย์ อาจารย์จะ เริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ได้ไพ่ The Judgment นะฮะ ไพ่บอกว่ากิจการในวันนี้จะทำอะไรมักจะมีเรื่องติดขัดอยู่เสมอนะเพราะฉะนั้นแล้วให้หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะครับใส่บาตรด้วยก็จะยิ่งดีทำให้ทุกอย่างคลี่คลายลงเพราะเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารออยู่การเงินครับช่วงนี้มักจะติดติดขัดๆนะครับมักจะเจอปัญหาอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าทำบุญใส่บาตรแล้วนะครับทุกอย่างก็จะผ่อนคลายครับสุขภาพนะวันนี้ให้ดูแลในเรื่องของโรคเก่าๆที่จะย้อนกลับมาคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณยังไม่สมหวังนะครับ คนที่มีคู่นะให้ระวังการมีปากเสียงระหองระแหงนะฮะต้องระมัดระวังด้วยนะครับคนวันอาทิตย์ได้ไพ่ The Judgment เป็นไพ่แห่งเจ้ากรรมนายเวรนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการนะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเติมน้ำมันตะเกียงถวายค่าน้ำค่าไฟวัดถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารพวกอาหารไข่ๆนะครับไฟฉายหลอดไฟแว่นตาไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรขอพรขอโชคลาภนะครับวันนี้ขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอเคได้ไพ่ The Empress นะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะฮะจะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในงานของคุณนะครับอาจจะใหญ่โตมากขึ้นนะครับแต่การเงินนั้นถือว่าช่วงนี้นะฮะเป็นคนใจดีเนาะอุดมสมบูรณ์นะฮะการเงินมั่งคั่งสุขภาพครับในวันนี้นะฮะดูแข็งแรงนะฮะให้ดูเรื่องของท้องนะฮะจะมีปัญหาด้วยนะ คนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีคนอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับสมหวังแน่นอน คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ความรักดู happy นะครับสมกับใกล้ๆวันวาเลนไทน์เลยนะครับคนวันจันทร์ได้ไพ่ The Empress ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารนะฮะอาหารน้ำน้ำน้ำผลไม้น้ำปานะและสังฆทานที่เป็นยาน้ำด้วยนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่แปดเหรียญนะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะฮะโอ้วันนี้นะคุณทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะฮะวันนี้งานไปได้ดีนะฮะมักจะมี สิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆให้คุณตื่นเต้น การเงินครับนะวันนี้ถือว่าโอ้นะเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะฮะต้องทำเองเนาะต้องใช้ความสามารถของตัวเอง สุขภาพนะให้ระวังอาการปวดคอปวดหลังปวดไหล่นะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักนะอยากได้ความจริงใจต้องลงมือนะครับต้องทำให้เขาพิสูจน์ให้เขาเห็นนะครับคนที่มีคู่นะวันนี้คุณทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ความรักของคุณ happy แน่นอนครับผมคนวันอังคารได้ไพ่แปดเหรียญนะครับเป็นไพ่แห่งความขยันหมั่นเพียรการหาเงินด้วยอุตสาหะนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการบริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาล ถวายสังฆทานอันมีใบมีดโกนเข็มด้ายที่ตัดเล็บพลาสเตอร์พันแผลไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธ ได้ไพ่ The High Priestess นะฮะ กิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะฮะอย่าทำอะไรก็อย่าละล้าละลังนะครับเอ๊ะทำดีไม่ทำดีเลือกเอาสักทางนะครับลุยมันให้สุดนะอย่าลังเลนะครับอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนสักหน่อยในวันนี้ การเงินครับนะวันนี้ถ้าอยากจะได้เงินให้ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ขอเจ้าแม่กวนอิมนะครับเงินถึงจะดีไม่งั้นก็ติดติดขัดขัดนะครับสุขภาพในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองเสียน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะครับภูมิแพ้คนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์และปัญหานะครับ ความจุกจิกจุกจิกของคุณนี่แหละนะครับมักจะทำให้ความรักไม่ค่อยมีความสุขคนวันพุธนะครับได้ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่สองอารมณ์นะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการนะ ไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆทำบุญการศึกษาถวายสังฆทานอันมีสมุดดินสอร่มรองเท้าไหว้พระประจำวันเกิดนะครับพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทขอพรขอโชคลาภจากองค์พระแม่กวนอิมนะครับพุธกลางคืนนะครับไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภจากพระแม่กวนอิมเช่นเดียวกันครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับในช่วงนี้ ได้ไพ่สิบดาบนะฮะกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าให้คุณต้องระมัดระวังจะทำอะไรนะครับอย่าขี้ใจน้อยอย่าเจ้าอารมณ์ค่อยเป็นค่อยไปทุกอย่างอาจจะไม่สมหวังอย่างที่คุณคิดสักเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นการเงินครับในวันนี้จะทำอะไรก็มีปัญหาจุกจุกจิกจิกอยู่บ้างนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะหมอหน้านะครับนะต้องวางแผนก่อนเนาะสุขภาพฮะให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวปัญหาในเรื่องของสุขภาพจะมีเกิดขึ้นนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะครับ นะยังมีอุปสรรคอยู่มากมายเลยคนที่มีคู่ให้ระวังการหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับปัญหาการไม่ไว้ใจกันนั้นจะมีเกิดขึ้นนะครับงั้นต้องไว้ใจกัน คนวันพฤหัสได้ไพ่สิบดาบเป็นไพ่แห่งการหักหลังหรือไพ่แห่งการหวาดระแวงนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับถวายสังฆทานอันมีหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะซีดีธรรมะ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธิขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่เก้าดาบนะครับ กิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าให้ระวังเรื่องของความเครียดความจุกจิกปัญหาที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับแหมมันหาทางออกไม่ค่อยได้อาจารย์แนะนำว่าให้นิ่งๆไว้ก่อนแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องทีละเรื่อง การเงินครับในวันนี้ยังไม่มีเลยนะครับเนาะการเงินหาเงินเข้ายากนิดนึงนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังความเครียดความปวดหัวอาการปวดต้นคอนะครับคนโสดนะครับช่วงนี้คุณยังไม่เปิดใจเข้าหากันเพราะฉะนั้นแล้วมักจะมีเรื่องอึดอัดพอสมควรนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้จะมีปัญหาอะไรให้นิ่งไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเครียดเนาะให้เปิดใจคุยกันครับทุกอย่างมีทางออก คนวันศุกร์ได้ไพ่เก้าดาบนะครับเป็นไพ่แห่งความเครียดความแบกปัญหาเอาไว้นะฮะ ทำบุญเสริมดวงด้วยการถ่ายชีวิตโคกระบือนะครับปล่อยปลาสักเก้าตัวจัดดอกไม้ถวายพระนะครับทำความสะอาดหิ้งพระถวายสังฆทานอันมีหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟันไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงขอพรขอโชคลาภจากองค์ พระพิฆเนศครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะฮะกิจการในวันนี้จะพบกับความสุขความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับการเงินถือว่าวันนี้นะครับจะได้เงินจะได้โชคลาภจากคนอายุน้อยกว่าหรือลูกๆหลานๆในบ้านนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับเนาะให้มีกำลังใจทุกอย่างก็ดีขึ้นคนโสดครับวันนี้นะฮะความรักของคุณกำลังเป็นสีชมพูนะฮะคนที่มีคู่ในวันนี้มักจะมีเรื่องดีๆมาอวดกันมาคุยกันนะครับจะได้โชคลาภจากคนรักนั่นเอง คนวันเสาร์นะครับได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะฮะเป็นไพ่แห่งความรักสีชมพูทำบุญเสริมดวงด้วยการนะฮะไปทำความสะอาดวัดล้างห้องน้ำวัดล้างศาลพระภูมินะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะถวายสังฆทานอันมีสังฆทานยาทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปรกนะครับ ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ